กตัญญู กตเวทิตา ติ ณ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกตัญญู กตเวทิตากถา เพื่อประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลปุญญราศี ทักษิณานุปทานกิจ ที่คณะสงฆ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และคณะสงฆ์ วัดศรีโคมคำ พระอารามหลวง พร้อมทั้งคณะสงฆ์ ทั้งปวง และศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ซึ่งมี นายวุฒิชัย เสาวโกมุต รองผู้ว่าราชการ จังหวัดพะเยา พร้อมทั้ง สาธุชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันบำเพ็ญกุศลให้เป็นไป ด้วยกุศลจิต กอบด้วยความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ตามภูมิชั้นแห่งวิญญูชน เพื่อน้อมอุทิศ เพื่อน้อมกุศล อุทิศเป็นวิปากสมบัติ ปัตต ปฏิทานมัย น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณ หลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวง ธรรมปัญญ มหาเถระ <coughs> อายุ หนึ่งร้อยปี พรรษาแปดสิบเอ็ด อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำพระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก ในพิธีบำเพ็ญกุศล ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ อันการบำเพ็ญกุศลเช่นนี้ เป็นการประกาศคุณงามความดี ขอภาพ ว่าเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงคุณงามความดีทั้งปวง ของผู้มีพระคุณต่อตน ต่อวัดศรีโคมคำพระอารามหลวง ต่อพระพุทธศาสนา และต่อประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ จึงได้พร้อมเพรียงกันมาบำเพ็ญกุศล สมในดังพระบาลีที่สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในติโรกุฏสูตรว่า เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสรัง แปลว่าบุคคลมารำลึกถึงอุปการะคุณที่ท่านทำไว้ก่อนแล้ว จึงบำเพ็ญกุศลทักษิณาไปให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวงธรรมปัญญมหาเถระ มีนามเดิมว่าปวง นามสกุลวงเรือน เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ แรมเจ็ดค่ำเดือนแปด <coughs> หรือเดือนสิบเหนือ ปีมะเสง ณ บ้านสางเหนือ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โยมบิดาชื่อพ่อหนานพุทธวงเรือน โยมมารดาชื่อแม่หลวง วงเรือง หลวงปู่บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ วัดสางเหนือ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ท่านได้รับการอุปสมบทเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ณ พัทธสีมาวัดสางเหนือ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา หน้าที่สำคัญทางการคณะสงฆ์ ซึ่งขอกล่าวโดยสังเขป มีดังต่อไปนี้ เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะจังหวัดพะเยา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นรองเจ้าคณะภาคหก และพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก ในด้านการเผยแผ่นั้น หลวงปู่แสดงพระธรรมเทศนา <coughs> โดยปฏิภาณโวหาร แก่อุบาสกอุบาสิกาเป็นประจำ จัดปริวัติสารธรรมจากคัมภีร์ใบลาน พิมพ์เป็นธรรมทานแด่สาธุชนทั้งหลาย ได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติเป็นต้น ในด้านสาธารณูปการพร้อมทั้งด้านการศึกษานั้นเล่า หลวงปู่ได้ก่อตั้งโรงเรียนพินิจประสาท ได้เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างพระอุโบสถกลางน้ำวัดศรีโคมคำ ได้เป็นผู้ก่อตั้งสำนักเรียนวัดศรีโคมคำ ได้เป็นผู้ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยา นอกจากนั้นหลวงปู่ยังได้ เป็นผู้สร้างหอวัฒนธรรมนิทัศน์ เพื่อจัดเก็บรักษาและแสดงวัตถุโบราณต่างๆ อันแจกแจงจารึกถึงประวัติศาสตร์ จังหวัดพะเยา ความรู้ความสามารถพิเศษของหลวงปู่ หลวงปู่มีความชำนาญอ่านเขียนภาษาล้านนา การออกแบบแปลนพระอุโบสถ กุฏิวิหารแบบล้านนา เชี่ยวชาญในด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีล้านนา หลวงปู่เป็นพระสงฆ์ที่มีความเข้าใจและมีความวิริยะอุตสาหะ ในด้านในการศึกษาค้นคว้า ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีของล้านนาและเมืองพะเยา เป็นเวลานานมากกว่า สี่สิบ ปี เป็นผู้เปิดประตูเมืองพะเยาในอดีต ให้อนุชนได้ศึกษา ทั้งส่วนของโบราณสถานโบราณวัตถุ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจความหวงแหน วัฒนธรรมของตนเอง อันเป็นมรดกล้ำค่า โดยได้เก็บสะสมวัตถุโบราณต่างๆมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด หลวงปู่ได้ปริวัติและแต่งหนังสือ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความรู้ทั่วไปหลายเรื่อง เช่นประวัติเมืองพะเยา ประวัติพญางำเมือง ผู้ครองนครภูกามยาวในอดีต ประวัติและตำนานพระเจ้าตนหลวง ประวัติกวานพะเยา ประวัติพระพุทธบาทจำลองวัดศรีโคมคำ ตำนานเมืองเชียงแสน เป็นต้น เกียรติคุณที่หลวงปู่ได้รับนั้น พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติในโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง จากพระท่านพลเอกเปรมติณสูรานนท์นายกรัฐมนตรี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับเกียรติคุณคนดีศรีสังคม ของมูลนิธิประภาสอวยชัย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับการถวายปริญญา พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการถวายปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาไทยศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในส่วนสมณศักดิ์ที่สำคัญยิ่งนั้นก็คือในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรอง ที่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ญาณวิสุทธิจริยาปรินายก ดิลกศรีลาธิขันธสุนทร บวรธรรมภานี สาธุการีธรรมากร มหาคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นประวัติ โดยสรุป ของหลวงปู่ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวงธรรมปัญญมหาเถระ ซึ่งหลวงปู่ ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ และอยู่ จนถึงอายุได้หนึ่งร้อยกับหนึ่งปี และบัดนี้ หลวงปู่ผู้เป็นที่เคารพนับถือ ของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ละสังขารไปแล้ว ศิษยานุศิษย์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจึงได้มาบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่หลวงปู่ตามลำดับ จำเดิมแต่หลวงปู่ได้ละสังขารไป การกระทำเช่นนี้ ตามหลักพระพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นผู้มีความกตัญญู คือรู้คุณ และก็กตเวทีคือได้กระทำตอบแทน บุคคลที่นึกถึงอุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำต่อตน ชื่อว่ากตัญญู บุคคลผู้รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำต่อตนแล้ว ทำตอบแทนเรียกว่ากตัญญูกตเวที คุณธรรมคือความกตัญญูกตเวทีนี้ มีอยู่ในบุคคลใด บุคคลนั้นย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดี สมด้วยพระบาลีที่ได้อัญเชิญเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา การรู้บุญคุณของท่านเป็นนิมิตหมายของคนดี กตัญญูกตเวทีบุคคล ย่อมคู่กับบุพการีบุคคล ซึ่งจัดเป็นบุคคลหาได้โดยยากในโลก คำว่าบุพการีแปลว่าผู้ทำอุปการะคุณก่อน จำแนกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆคือ หนึ่ง บิดามารดา สอง อุปัชฌาย์อาจารย์ สาม พระมหากษัตริย์ สี่ พระพุทธเจ้า ประการที่หนึ่งบิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณต่อบุตรธิดา พระได้ประคับประคองเลี้ยงดูบุตรธิดาให้มีชีวิตอยู่ในโลกด้วยความรักใคร่ เสน่หา จึงกล่าวกันว่าเป็นบุพการีเป็นบุคคลชั้นสูงของบุตรธิดา พระบรมศาสดาตรัสสรรเสริญสดุดีเกียรติ บิดามารดาว่าเป็นพรหม เพราะท่านเป็นผู้มีจิตใจประเสริฐ ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขาในบุตรธิดาตลอดทุกเมื่อ เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับสุข ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ความสุขที่เกิดขึ้นได้ ความสุขเกิดขึ้นได้ทั้งทางกายและทางใจ เช่นความสุขเกิดจากการมีทรัพย์ ความสุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์เพื่อการบริโภค ความสุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้ และความสุขเกิดจากการทำงานที่ปราศจากโทษเป็นต้น สอง กรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความทุกข์คือสิ่งที่เข้ามาเบียดเบียนให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ สามมุทิตาคือความยินดีในเมื่อผู้อื่นได้ดี คำว่าดีในที่นี้หมายถึงการมีความสุข หรือมีความเจริญก้าวหน้า ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีจึงหมายถึงความปรารถนา ให้ผู้อื่นมีความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สี่อุเบกขาคือการรู้จักวางเฉย หมายถึงการวางใจเป็นกลาง เพราะพิจารณาเห็นว่า ใครทำดีย่อมได้ดี ใครทำชั่วย่อมได้ชั่วตามกฎแห่งกรรม คือใครทำสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นย่อมตอบสนองคืนแก่บุคคลผู้กระทำ เมื่อเราเห็นใครได้รับผลกรรมในทางที่เป็นโทษ เราก็ไม่ควรดีใจหรือคิดซ้ำเติมเขาในเรื่องที่เกิดขึ้น เราควรมีความปรารถนาดีคือพยายามช่วยเหลือ ผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ในลักษณะที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม บิดามารดาท่านเปรียบเป็นพระอรหันต์ของบุตรธิดา เพราะเมื่อบุตรธิดานำเครื่องสักการะมาบูชามาบำรุงอุปถากแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ เหมือนได้ถวายของแด่พระอรหันต์ทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ท่านจัดว่าเป็นบุพเทวดาของลูก เพราะเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยเหมือนเทวดาทั้งหลาย เป็นผู้มีจิตที่ปรารถนาดีต่อบุตรธิดา แม้บุตรธิดาจะพลั้งพลาดกระทำผิดในตน ก็มีจิตอดทนไม่ถือผิดในบุตรธิดา มีแต่ความปรารถนาให้บุตรธิดาของตนเป็นผู้มีความสุขความเจริญส่วนเดียว ในสิงคารกสูตรพระผู้มีพระภาคเจ้าจำแนกกิจที่มารดาบิดา พึงทำต่อบุตรธิดาห้าประการคือหนึ่งห้ามจากความชั่ว สองให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี สามให้ศึกษาศิลปวิทยา สี่หาคู่ครองให้ที่สมควร ห้ามอบทรัพย์ให้ในการอันควร ส่วนบุตรธิดานั้นเล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จำแนกหน้าที่ที่พึงกระทำต่อบิดามารดาไว้ห้าประการเช่นกัน คือหนึ่งท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราจักเลี้ยงท่านตอบแทน สองช่วยการงานของท่าน สามดำรงวงศกุล สี่ทำตนให้เหมาะสมที่จะเป็นผู้รับมรดก ห้าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เมื่อบุตรธิดาปฏิบัติต่อมารดาบิดาโดยนัยยะที่แสดงมานี้ ชื่อว่าเป็นผู้มีชื่อว่าเป็นกตัญญูกตเวทีบุคคลโดยแท้ ชื่อว่าได้ทำหน้าที่ของตนโดยสมบูรณ์ ตนเองนึกถึงเมื่อใดก็รู้สึกกระยิมใจพอใจตนเองเมื่อนั้น และบุคคลอื่นเล่าก็ติเตียนนินทาไม่ได้ ผู้มีปัญญาย่อมสรรเสริญผู้มีจิตใจเต็มเปี่ยมด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม ละจากโลกนี้ไป ย่อมมีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ประการที่สอง พระอุปัชฌาย์อาจารย์ ชื่อว่าเป็นบุพการีของศิษย์ เพราะท่านเป็นผู้มีอุปการะต่อศิษย์ โดยนัยยะที่พระธรรมสามิแสดงไว้ในสิงคา ละ โอวาทสูตรห้าประการ คือหนึ่ง แนะทำแนะนำในทางที่ดี สองให้ได้ศึกษาดี สามบอกศิลปวิทยาวิชาความรู้ให้ โดยไม่ปิดบัง ห้ายกย่องให้ปรากฏในหมู่เพื่อนฝูง หกปกป้องคุ้มครอง ในทิศทั้งหลาย คือจะไปในทิศใดๆก็ไม่อดไม่อยาก โดยนัยยะตรงกันข้ามศิษย์ก็พึงปฏิปการะตอบแทนท่านโดยนัยยะห้าประการเช่นเดียวกัน คือหนึ่งรุกต้อนรับ สองคอยรับใช้ สามเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน สี่ตั้งใจเล่าเรียนศิลปวิทยาความรู้ ห้าทำการอุปถากท่าน ศิษย์ผู้ปฏิบัติในพระอุปัชฌาย์อาจารย์ด้วยหลักการดังกล่าวมาแล้ว จัดเป็นผู้บำเพ็ญกรณียกิจโดยสมบูรณ์ จัดเป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่ง ประการที่สามพระราชามหากษัตริย์ เป็นบุพการีของมวลประชาราษฎร์ เพราะทรงมี เมตตา เอาพระทัยฝักใฝ่ในการปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน โดยดำรงอยู่ในทศพิธราชราชธรรม ทศพิธราชธรรมสิบประการก็คือจริยวัตรสิบประการที่พระเจ้าแผ่นดิน ทรงประพฤติเป็นหลักธรรมประจำพระองค์ คือเป็นคุณธรรมประจำตนของผู้ปกครองบ้านเมือง ให้มีความเป็นไปโดยธรรม และยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชน จนเกิดความชื่นชมยินดี ซึ่งความจริงแล้วไม่ได้จำเพาะเจาะจงสำหรับ พระราชามหากษัตริย์ หรือผู้ปกครองแผ่นดินเท่านั้น บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในทุกองค์กร ก็พึงใช้หลักธรรมสิบประการเหล่านี้ คือหนึ่งทาน หมายถึงการให้การเสียสละ นอกจากเสียสละทรัพย์สิ่งของแล้วยังหมายถึงการให้น้ำใจ แก่ผู้อื่นด้วย สองศีลคือความประพฤติที่ดีงาม ทั้งกายวาจาและใจให้ปราศจากโทษ ทั้งในการปกครองอันได้แก่กฎหมาย และนิติราชประเพณี และในทางจารีตทางพระพุทธศาสนา สามบริจาค คือการเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อความสุขส่วนรวม ห้าความซื่อตรง คือความซื่อตรงในฐานะที่เป็นผู้ปกครอง ดำรงอยู่ในสัตย์สุจริต ห้าความอ่อนโยน คือการมีความอ่อนโยนมีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส และอ่อนโยนต่อบุคคลที่เสมอกัน และต่ำกว่าตน หกความเพียรคือมีความอุตสาหะในการปฏิบัติงาน โดยปราศจากความเกลียดคร้าน เจ็ดความไม่โกรธ คือความไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏเห็น เช่นทำร้ายผู้อื่นแม้จะลงโทษผู้ทำผิด ก็ทำด้วยเหตุด้วยผล แปดความไม่เบียดเบียนหรืออวิหิงสา คือการไม่เบียดเบียนหรือบีบคั้นให้ก่อทุกข์หรือเบียดเบียนผู้อื่น เก้าความอดทน หรือขันติ คือการมีความอดทนต่อสิ่งทั้งปวง รักษาอาการ ได้ทั้งทางกายวาจาใจให้เรียบร้อย และประการสุดท้ายคือความเที่ยงธรรม หรืออวิโรธนัง คือความหนักแน่น ถือความถูกต้อง ความเที่ยงธรรมเป็นหลัก ไม่เอ็นเอียงหวั่นไหว ไปด้วยคำพูดอารมณ์ หรือราบสักการะใดๆ เมื่อประชาชนพลเมืองสำนึกในพระคุณของพระมหากษัตริย์แล้ว ย่อมตอบสนอง พระเดชพระคุณ ด้วยการเสียภาษีอากร ประพฤติตนเป็นกัลยาณชน ไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง เมื่อประชาชนปฏิบัติได้ดังนี้ ก็จะยังความเจริญให้กับประเทศชาติ ได้ชื่อว่าเป็นผู้จงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระประมุขของชาติ และเป็นบุพการีของประชาชนทั้งหลาย พระบรมโลกเชษฐ์จึงตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเช่นกัน ประการที่สี่ พระพุทธเจ้า เป็นบุพการีของพุทธบริษัท เพราะเหตุที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจโดยหวังให้ประโยชน์แก่เวไนยสัตว์ จึงตรัสรู้เป็นสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงประกาศศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ให้แพร่หลาย ยังเทวดาและมนุษย์ให้ได้รับความสุขทุกสถาน เมื่อพุทธศาสนิกชนทราบข้อเท็จจริงดังนี้แล้ว พึงสนองพระเดชพระคุณของพระองค์ ด้วยการเชื่อฟังเคารพนับถือประพฤติดีปฏิบัติชอบ ด้วยกายวาจาใจ ตามนัยยะแห่งคำสอนของพระพุทธองค์เช่นนี้ จัดว่าเป็นผู้ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาโดยแท้ อิมินากตะปุญเจนะ ขออำนาจกุศล ทักษิณานุปทานกิจ ที่คณะท่านเจ้าภาพทั้งฝ่ายบรรพชิต และคฤหัสถ์ โดยฝ่ายบรรพชิตนั้นมีพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นต้นเป็นประธาน ในส่วนของฝ่ายคฤหัสถ์ญาติโยมนั้น มีคุณโยม วุฒิชัยเสาวโกมุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมทั้งคณะสงฆ์วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติ เจ้าคณะจังหวัด พะเยา พระเดชพระคุณพระสุนทรกิติคุณ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส วัดศรีคมคำพระอารามหลวงเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ และสัมพันธชนทั้งหลาย ได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงอำนวยอวยชัยสำเร็จเป็นวิปากราศี อำนวยสุขสมบัติแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวงธรรมปัญญมหาเถระ ตามสมควรในสุคติสัมปรายภพ สมตามเจตนาปารภของคณะท่านเจ้าภาพและศิษยานุศิษย์ทุกสิ่งทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้
สาธุ พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาคหก วัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานคร ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว